แม่คะวันนี้เป็นวัน
อะไรของแกเนี่ยมายฮะ
วันเกิดของมาย
อะไรนักหนามายฮะ แกนี่ไม่รู้เรื่องจริงๆเลยนะ ฉันกินเหล้าอยู่ของฉันแกจะเอาเค้กมาให้กินทำไม อย่าให้อ้วกแตกหรือไง แกนี่มันไม่รู้เรื่องจริงนะมาย
แม่คะ แต่วันนี้อ่ะ มายตั้งใจจะซื้อเค้กมาเพื่อฉลองวันเกิดกับแม่นะ วันนี้เป็นวันเกิดของมายอ่ะตอนพ่อยังอยู่ พ่อก็เป็นคนซื้อเค้กมาฉลองให้มายตลอด เราสามคนแม่ลูกก็ฉลองกันทุกปีไม่ใช่หรอคะ แล้วทำไมวันนี้แม่ถึงทำกับมายแบบนี้ล่ะ
ทำไมอะมาย ที่แกพูดนี่อยากให้ฉันให้พรงั้นเหรอ <laughs> ถ้าฉันให้พรแกจะไปให้พ้นหน้าฉันใช่ไหม <laughs> ได้สิ ถ้างั้นอ่ะฉันอวยพรให้แกเจริญรุ่งเรืองนะมายหาเงินได้เยอะๆจะได้ให้มาซื้อเหล้าให้ฉันไง ไปสิฉันอวยพรละไปสิ
บ้านของพี่ฟ้านี่ก็ ใหญ่เหมือนกันนะครับ
<laughs> แน่นอนอยู่แล้วจ้ะ ไม้ ยายไม้ มุดหัวอยู่ไหนเนี่ยออกมาเดี๋ยวนี้เลยนะ
นี่ ไม้นี่คือลูกสาวของพี่เหรอครับ
ก็ใช่นะสิจ๊ะ ไม้ ยายไม้ออกมาได้แล้ว
คะแม่ เออมายทำการบ้านอยู่อะค่ะ แล้วนี่ ใครกันคะ แม่พาเข้าบ้านมาทำไมอะ
เนี่ยพ่อใหม่ของแกเองชื่อป๊อปสวัสดีเขาสิ
สวัสดีจ้ะ หลังจากนี้ไปเนี่ย เรียกพี่ว่าพ่อได้เลยนะ เพราะว่าพี่จะมาอยู่ที่นี่แบบถาวร
ฮะ ถาวร แม่ นี่มันเรื่องอะไรกันคะ ทำไมแม่ถึงให้เขาเข้ามาอยู่ในบ้านเราอะแม่จะทำแบบนั้นจริงๆเหรอคะเขาเป็นใครมาจากไหนแล้วแม่รู้จักเขานานหรือยังรู้จักเขาดีแล้วเหรอถึงให้เขามาอยู่ในบ้านเราแบบนี้อะ
นี่ยายไม้ จะถามอะไรนักหนาฮะ ที่ฉันเรียกแกเข้ามาเนี่ยเพื่อจะให้หาน้ำมาเสิร์ฟให้ป๊อปเขา ไม่ใช่มายืนถามอะไรไร้สาระแบบนี้
แม่ นี่ แม่ทำไปแม่ไม่รู้สึกอะไรเลยจริงๆหรอคะพ่อก็เพิ่งเสียไปเมื่อปีก่อนเองนะอยู่ๆแม่ก็เปลี่ยนไปเป็นคนละคน แม่ติดเหล้าแม่ลาออกจากงาน แม่ไม่สนใจมายแล้ว แม่ยังพาผู้ชายที่ไหนก็ไม่รู้เข้ามาบ้านอีกอะ แม่ทำแบบนี้ไปทำไมคะ
แล้วไง ไขแข ก็พ่อแกมันใจเสาะชิ่งตายไปเองเนี่ย แต่ก็ดีนะที่ก่อนมันจะตายเนี่ยมันยังทิ้งเงินไว้ให้ฉันผ่านเล่นอยู่
ผ่านเล่น เดี๋ยวนะคะแล้วค่าเทอมไมค์ล่ะคะแม่
เออน่ะเดี๋ยวฉันจัดการให้
เออ เออพี่ฟ้าครับแล้วส่วนของผมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อใหม่แล้วก็นาฬิกาเรือนใหม่ผมอยากมีเสื้อผ้าเท่ๆไปทำงานนะครับ
ได้สิจ๊ะเดี๋ยวพี่ฟ้าจัดการให้
ขอบคุณมากครับ
นี่ยายมายเรื่องค่าเทอมของแกน่ะฉันว่าคงต้องเลื่อนไปแล้วล่ะแกหาเองแล้วกัน
ไม่ได้นะแม่ มายเรียนปีสุดท้ายแล้วอะมายจะจบอยู่แล้วอีกแค่เทอมเดียวเองแม่จ่ายให้มายเถอะนะ
แล้วที่ฉันพูดเมื่อกี้แกไม่ได้ยินหรือไงว่าฉันน่ะต้องไปซื้อของให้ป๊อปเขาแกก็ไปหาเองสิ
แม่ ทำไมแม่ถึงทำแบบนี้กับมายอะ มายเป็นลูกแม่นะ แม่จะเป็นแบบนี้จริงๆใช่ไหมคะ แม่จะเป็นแบบนี้ไปตลอดเลยใช่ไหมคะ ได้ งั้นมายก็จะไม่อยู่กับแม่แล้ว มายจะไปตามทางของมาย
ฮะ มายจะไปตามทางของมายเห็นพูดอย่างนี้ตลอดไม่เห็นไปสักทีเลย อย่ามาทำเป็นปากดีเลยถ้าแกเก่งขนาดนี้ก็ลาออกจากโรงเรียนแล้วก็ไปหางานทำหาเงินให้ฉันใช้สิ
ไม่ มายจะเรียนมายไม่มีวันลาออกแน่นอน มายจะหาทางของมายเองแล้วกัน
นี่ ลูกสาวของพี่เนี่ยก็แสบเอาเรื่องเหมือนกันนะครับเนี่ย สงสัยนี่จะได้แม่มาเยอะ
<laughs> ก็แน่นอนอยู่แล้วจ้ะ
เนี่ยครับเห็นไหมเสื้อตัวนี้ที่ผมบอกว่าผมอยากได้ นี่สวยมาก
แต่พี่ว่าตัวเนี้ยมันเหมาะกับป๊อปมากกว่านะ
จริงเหรอครับ ได้เลยครับ
นี่ยายมาย แกจะไปไหน ที่ฉันไล่แกเมื่อกี้แกจะไปจริงๆเหรอ
ใช่ เพราะว่ามายไม่สะดวก มายไม่อยากอยู่ร่วมบ้านกับคนแปลกหน้า มายไม่สะดวกมายไม่ไว้ใจ
ไม่สะดวกอะไรก็ต่างคนต่างอยู่สิ ป๊อปเนี่ยเขาก็อยู่ส่วนเขาแกก็อยู่ส่วนแก มันจะไม่สะดวกได้ยังไง
ไม่ก็คือไม่ค่ะแม่ แล้วแม่ก็เป็นคนพูดเองว่าแม่จะไม่จ่ายค่าเทอมให้มายแล้ว แม่จะไม่เลี้ยงมายอยู่แล้วนี่ มายก็จะไม่อยู่มายไปอยู่คนเดียวดีกว่า
เออ อยากไปก็ไปเลย แต่อย่ากลับมาให้ฉันเห็นหน้าอีกนะ ไอ้ลูกบ้าเอ้ย
นี่ จะปล่อยเขาไปแบบนี้จริงๆเหรอครับ
อืม ช่างมันเถอะ ยังไงซะ มันก็ไปไม่รอดหรอก <laughs> ลูกสาวพี่น่ะ มันลูกคุณหนูจะตาย สมัยที่อยู่กับพ่อมันน่ะ พ่อมันน่ะ ประคบประหงมจะตาย มันไปไม่รอดหรอก เดี๋ยวมันก็คลานกลับมา
เหรอครับ จริงๆก็ น่าเสียดายเหมือนกันนะครับ
อะไรนะป๊อป
อ๋อคือผมหมายถึง เสียดายอนาคตของน้องเขาอะครับ แต่ไม่เป็นไรหรอกอย่างน้อยเราก็ได้อยู่ด้วยกันนะครับ
จริงนะ
ครับ
ไม้ ไม้ ไม้ลูก ไม้มายืนเหม่ออะไรอยู่ตรงนี้ เรียนก็จบแล้วนะลูกแต่หน้าตาเหมือนคนไม่มีความสุขเลยนะลูก
ไม่ ไม่คิดถึงแม่ค่ะป้า มายเป็นห่วงแม่ ไม่รู้ว่าป่านนี้แม่จะเป็นยังไง กินอะไร นอนยังไง ถ้าแม่เขาไม่หาเงินใช้เนี่ย เงินประกันของพ่อก็น่าจะหมดไปแล้วนะคะ
มายถ้ามายคิดแบบนั้นน่ะ แล้วมายอ่ะทำไมไม่กลับไปหาแม่ล่ะลูก แต่พูดจริงๆนะป้าก็โกรธแม่แกเหมือนกันน่ะป้าไม่คิดเลย ตอนน้องชายป้าตายอ่ะน้องสะใภ้ที่แสนดีของป้าทำไมถึงได้เปลี่ยนไปขนาดนี้
หมายว่า แม่เขาน่าจะเสียใจมากอะค่ะที่พ่อจากไป เขาน่าจะทำใจไม่ได้ เขาเลยเป็นแบบนั้น
ป้าก็ว่าแบบนั้นแหละ มายมายก็กลับไปหาแม่เขาเถอะลูกเพราะมายอ่ะจากแม่มานานแล้วนะ และถ้ามายอ่ะไม่กล้าไปอ่ะเดี๋ยวป้าจะพามายไปเอง
จริงเหรอคะป้า ป้าจะพามายไปจริงๆเหรอคะ มายอยากเจอแม่ค่ะ เอาจริงๆมายอยากถ่ายรูปใส่ชุดคุยกับแม่ด้วยค่ะ
เดี๋ยวป้าจะพามายไปเองยายฟ้าก็คงจะไม่บ้าบออะไรมากมายนักหรอก
งั้นเราไปกันค่ะ
เงินกูอยู่ไหนฟ้ากูถามว่าเงินกูอยู่ไหน ตอบกูมาดิวะ
ป๊อปเจ็บป๊อป
ฮะ มึงพูดยากมากใช่ไหมเฮ้ย มึงเฮ้ย
หยุดนะ นี่แกจะทำอะไรแม่ฉันอะ
กูนึกว่าใคร น้องมายคนสวยของพี่ กลับมาหาพี่แล้วเหรอจ๊ะ
คุณเลศอย่ามาแตะต้องตัวฉันนะนี่แกทำอะไรแม่ฉันอะ ฉันจะแจ้งตำรวจจับแก ฮัลโหลคุณตำรวจคะตอนนี้มีคนเมาอาละวาดอยู่ค่ะมาที่หมู่บ้านเดี๋ยวนี้ตอนนี้เลยนะคะ
เฮ้ยเมาอะไร นี่ดูสภาพด้วย คนอย่างกูนี่ไม่เคยจับเหล้าแม้แต่นิดเดียว
อืม อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าคนเมายาชัดๆแกออกไปจากบ้านน้องชายฉันเลยนะ
พี่นิดน้องไม้ ใช่พี่นิดใช่ไหม
ก็เออสิวะแกปล่อยให้บ้านน่ะเป็นอย่างนี้ได้ยังไง หืมและเอาไอ้สารเลวเนี่ยมาอยู่บ้านหลังนี้เหรอ
พี่นิด ฉันขอโทษพี่ แต่ที่ฉันทำทุกอย่าง เพราะว่าฉันมีเหตุผลนะพี่
น่าสมเพชว่ะ แต่เดี๋ยวกูไปให้ก็ได้ เพราะอีแก่เนี่ย แม่งหมดประโยชน์ละ หลบไป หลบ
แกไม่รอดแน่เฮ้ยทำไมตำรวจมันมาช้าแบบนี้เนี่ย บ้าเอ้ย แม่ แม่เป็นอะไรหรือเปล่าคะทำไมแม่ถึงเป็นแบบนี้
ไม่ มาหยุดอยู่ตรงนั้นนะลูก อย่าเข้ามาใกล้แม่นะ แม่เป็นโรคร้ายลูก
ไม่ค่ะแม่ มาจะพาแม่ไปรักษานะแม่แม่ไปกับมายเถอะนะ
ไม่ ไม่มีประโยชน์แล้วลูก มันสายไปแล้ว โรคของแม่ ไม่มีทางรักษาหรอกลูก
ยายฟ้า แกอย่าบอกนะว่าแก
ใช่พี่ ฉันติดโรคร้ายมาจากน้องชายพี่ไง และตอนนี้ ฉันก็มีโรคหลายอย่าง ที่รุมเร้าฉัน ตอนนี้มันก็สายไปแล้ว ตอนแรกฉันจะทำทุกอย่าง เพื่อให้มันดูแย่ในสายตาคนอื่น ไม่ แม่ขอโทษนะลูก ที่แม่ลืมความรู้สึกหนู
นี่มันเรื่องอะไรกันคะ มายไม่เข้าใจอะพูดเรื่องอะไรกันแน่มายงงไปหมดแล้วนะ
มาย ก็ตอนพ่อแกตายอ่ะพ่อแกเป็นโรคร้าย ยายฟ้าดูแลพ่อแก สงสัยคราวนั้นน่ะคงจะไปติดโรคจากพ่อแกมา
ถึงว่าตอนพ่อจะเสีย ไม่มีใครให้ไม้เข้าใกล้พ่อเลย แล้วแม่ปิดบังไม้ทำไมคะทำไมแม่ไม่บอกความจริงกับไม้ล่ะแม่จะโกหกไม้ทำไมอะ
เพราะแม่ไม่อยากให้ไม้ไม่สบายใจไงลูก แล้วแม่ก็ไม่อยากให้ไม้มาเข้าใกล้แม่ไม้จะได้ไม่ติดไง แม่ก็เลยต้องทำทุกอย่าง ให้ไม้เกลียดแม่ ให้ดูแย่ในสายตาไม้ เพื่อที่จะให้ไม้ไล่แม่ออกจากบ้านไงลูก
ไม้จะเกลียดแม่ทำไมคะ แม่เป็นแม่ของไม้นะ แม่ แม่รู้ไหมคะตอนนี้ไม้เรียนจบแล้วนะ ป้านิดเป็นคน ส่งไม้เรียนจนจบเลยไม้ไปอยู่กับป้านิดมาเขาช่วยไม้ไว้ ไม้ไม้จะใส่ชุดคุยให้แม่ดูนะนี่ ชุดคุยของไม้ไงแม่แม่ดูนะ ไม้เรียนจบแล้วนะแม่
จริงเหรอลูก ไม้รู้ไหมว่าไม้ใส่ชุดนี้เนี่ย ไม้สวยมากเลยนะลูก แม่ภูมิใจในตัวไม้ที่สุดเลย พี่นิด ฉันขอบคุณพี่นิดมากเลยนะ ที่ดูแลลูกฉันดีมาตลอด ถ้าเกิดวันหนึ่งที่ไม่มีฉันแล้ว ฉันฝากพี่นิดดูแลลูกฉันด้วยนะ
ไว้ใจฉันเถอะ เดี๋ยวฉันจะดูแลลูกสาวเธอให้ไปไปถ่ายรูปกับแม่เร็วลูกไปเร็ว เร็วลูกไป
ก็ได้ค่ะ แม่ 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 อโหสิกรรมให้ไม้ด้วยนะ